มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้าน หรือจะเรียกว่าคฤหาสน์หรูเลยก็ว่าได้ ของพลตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ ที่คนพูดถึงกันอย่างมากมาย หลังเกิดกรณีสั่งย้ายจากผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ปมถูกกล่าวหาใช้ถุงดำคลุมหัว ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต ขณะพยายามรีดเงิน สองล้านบาทจากนั้นสั่งให้ลูกน้องนำศพส่งโรงพยาบาล โดยอ้างว่าผู้ตายเสพยาเกินขนาด จนเป็นข่าวฉาวสนั่นวงการตำรวจ สำหรับผู้กำกับโจ้มีดีกรีเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สี่สิบเอ็ด นักเรียนนายร้อยรุ่น ห้าสิบเจ็ด เคยมีฉายาโจเฟอร์รารี่ ซึ่งที่มามาจากรสนิยมที่ชื่นชอบซุปเปอร์คาร์เป็นพิเศษ จนมีรถสปอร์ตหรูสะสมไว้หลายคันเลยทีเดียวเช่น Lamborghini ซุปเปอร์คาร์รุ่นพิเศษที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ผลิตเพียง หนึ่งร้อย คันในโลก มีมูลค่าหลายสิบล้านบาท ซึ่งลือกันว่าเขาได้รถหรูคันนี้มาเป็นคนแรกในไทยอีกด้วย ทั้งยังเป็นตำรวจที่มีชื่อในแวดวงไฮโซ มีเพื่อนอยู่ในแวดวงไฮโซมากมาย มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่สมัยเป็นสารวัตรแล้ว ปัจจุบันผู้กำกับโจ้กำลังคบหาอยู่กับคุณใบเตย พรพจีสิริสิทธิ์ พิธีกรและผู้ประกาศข่าวสาว ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก คบหาดูใจกันมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจ้เคยคบหาดูใจอยู่กับดาราสาวสวย คุณเมพิชนาธและได้เลิกรากันไป โดยเธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์วีรกรรมของเขาหลายอย่าง คอยตามเช็คเธออยู่ตลอดทำให้เลิกรากันไปแบบจบไม่สวยนัก ทั้งยังเคยส่งคนสะกดรอยตามเธอด้วย เธอเคยโพสต์ตำหนิและแท็กหาฝ่ายชายขณะที่เขาตามง้ออยู่พักใหญ่ แต่ไม่สำเร็จ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงสำหรับบ้านหรูของเขานั้นอยู่ที่หมู่บ้านปัญญาอิทราหนึ่ง แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร มีการซื้อขายกันในมูลค่าไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้าน มีลูกจ้างชาวเมียนมาสองคนที่เป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำตรวจค้นบ้าน ภายในบ้านมีเนื้อที่กว้างขวางประมาณ ห้า ไร่ ตัวบ้านใหญ่โตไม่ต่างจากคฤหาสน์ มีสระน้ำอยู่ข้างบ้าน บริเวณโรงรถ พบรถหรูและซุปเปอร์คาร์หลายคันจอดอยู่อย่างกับโชว์รูมรถ โดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบพลตำรวจเอกธิติสรรค์มีชื่อครอบครองรถหรูจำนวนมากหลายสิบคัน โดยพบมีชื่อครอบครองทั้งรถปอร์เช่ เฟอร์รารี่ แลมโบกินี รถเบนซ์ และรถอื่นๆเกือบ สามสิบ คัน เมื่อตรวจสอบภายในบ้านพบตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรูหรา จากการสอบถามลูกจ้างทราบว่า เขาจะเดินทางจากนครสวรรค์เข้ามาในบ้านในกรุงเทพทุกวันเสาร์อาทิตย์ บางครั้งมากับแฟนสาว แต่ส่วนใหญ่จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังปูพรมเข้าค้นอีกหลายจุดเพื่อตรวจสอบหาสิ่งผิดกฎหมายและทรัพย์สินอื่นๆในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ